วันนี้วันว่างครับ เปิดคลิปพาพ่อแม่เที่ยวกันดีกว่า ใครว่างตามมาดูตอนต่อไปนะครับ ว่าพาพ่อแม่ไปเที่ยวไหนก่อนอื่นหาของกินอร่อยอร่อยให้พ่อแม่ครับ แม่ชอบกินพายทูน่าเป็นอย่างยิ่งเลยจัดให้ก่อนเดินทางนะครับ นี่กาแฟของผมนะครับแม่คุณแม่สุดสวยของผมนะครับ วันนี้พาคุณแม่ไปเที่ยวนะครับเอาแม่ว่าไง ยิ้มอย่างเดียวพูดหน่อยแม่พูดหน่อย
ดีใจที่ลูกพาไป
นี่นะครับพระเอกของเราครับของรายการนี้ครับ พาพ่อเที่ยวนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนครับนางเอก พูดที่แม่
แล้วแต่แล้วแต่เนง
อย่ายิ้มอย่างเดียวที่ อย่ายิ้มอย่างเดียว วันนี้มาเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวให้แม่มาเฉลยนะครับ เดินตามไปแล้วเดี๋ยวให้พิธีกรภาคสนามมาแล้วบอกอีกทีนะครับ มาทำให้เขาแกะหอย เออโอ
อืม
เค เรามาเที่ยวไหนกันนะแม่ เป็นพิธีกรหน่อยดิเป็นพิธีกรกันกับพ่อเลย ฮะพูดดิ พูดดิวันนี้เราไปเที่ยวไหนกัน
มาเที่ยวใน
วันอ๋อ มาชิลกันใช่ไหมครับวันนี้
มากินอาหาร
<laughs> โอเค นี่ครับ วิธีการปอกหอยนะครับ
And smiling, holding on to your touch. I guess our hearts kinda lie, and it feels so
โอเค ขอบคุณครับ
Gotten to me. Go and follow your heart. Doesn't matter how
นี่นะครับ คือบรรยากาศร้านในอ่าวนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะครับ พ่อแม่กำลังเดินชิวนะครับ
There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me,
มาชิวกับแม่นะครับ แม่ นี่นะครับ ยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อย ยิ้มแย้มแจ่มใสมากครับ วันนี้ดีดาครับได้มาเที่ยว ขายคู่วันนี้พา พาพาคู่ พาออกงานคู่นะวันนี้ หอยแมงภู่โลห้าสิบบาทนะครับ ค่าลวกยี่สิบบาท จัดว่าเด็ดมากครับ
As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow for now. You're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. 'Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again.